เรื่องต่อไปฮะโอ้โหมีข่าวว่าพระนอนอายุห้าร้อยปีครับ
อื้อฮือ
ถูกไฟไหม้
โอ
เป็นไป้ ได้ยังไงครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ เนี่ยครับบริเวณนี้ถ้ำวิปัสสนา ว่ากันว่าเป็นวัดเก่าแก่ห้าร้อยปีที่เมืองประจวบนะครับ คุณกฤษณาแผ่แสงจันทร์ครับผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมด้วยประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดประจวบครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะฮะก็ไปตรวจสอบ นะครับวัดอ่าวน้อย ซึ่งบริเวณนี้คือถ้ำ นะครับถ้ำวิปัสสนา ตอนนี้ก็มีพระปางไสยญาติพระนอนนี่นะครับอยู่ตรงนั้นปรากฏว่าเหมือนกับมีร่องรอยถูกไฟไหม้ นะครับ โอ้แล้วพระเนี่ยเป็นศิลปะร่วมสมัยอู่ทองรัตนโกสินทร์นะอายุประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย ปีขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแล้วด้วยนะครับ ตรวจสอบพบว่า เหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปัจจุบันเนี่ยวัดได้ทำความสะอาดแล้วก็ทำกำจัดซากปรักหักพังออกไปเกือบหมดแล้ว เหลือก็ร่องรอยคราบเขม่าจากเหตุการณ์ไฟไหม้และความเสียหายบางส่วน โดยองค์พระที่เสียหายเป็นพระนอนขนาด สิบสี่ เมตรนะครับ จีวรที่ห่มองค์พระและโต๊ะหมู่บูชาก็เสียหาย นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
อืม
เอ่อทางผอ.สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดประจวบ นะครับ ท่านก็บอกว่าได้ให้ผู้เชี่ยวชาญไปประเมินความเสียหายนะครับแล้วก็จะนำไปพิจารณาอย่างละเอียดนะครับในการที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์ให้กลับมา
จ้ะ
เหมือนดังเดิมนะครับเดี๋ยวฟังท่านดูนะฮะ
อืม
ให้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้มาตรวจสอบดีกว่าค่ะ เพราะว่าทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เราไม่มีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะในด้านนี้นะคะ ก็เท่าที่ที่เห็นนะคะก็จะเป็นในส่วนขององค์องค์พระพุทธรูป ส่วนอื่นก็เป็นที่โต๊ะหมู่บูชาที่บริเวณหน้าพระพุทธรูป อันนี้ก็คือสามารถที่จะซ่อมแซมได้ง่าย เพราะว่าเป็นเป็นส่วนองค์ประกอบ แต่ในเรื่องของพระนอนเรื่องของพระพุทธรูปนั้นก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญได้มามาตรวจสอบ อีกครั้งหนึ่งดูในในสภาพแล้วก็สามารถที่จะบูรณะได้ไม่ยากค่ะ เพราะว่าไม่ได้กินเข้าไปในเนื้อของขององค์พระนะคะ ก็อาจจะเป็นบริเวณรอบนอกที่เป็น ผ้าห่มพระประธานนะคะ
คุณอนุภาพภูลสวัสดิ์ครับบอกว่า สาเหตุเนี่ยส่วนตัวคิดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร เพราะว่าวันเกิดเหตุเนี่ยวัดเปิดไฟส่องสว่างภายในถ้ำ นะครับ จากนั้นคนดูแลบอกว่าไฟในถ้ำดับ ความจริงเขาเปิดนะฮะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าไฟมันดับ ก็ให้ช่างไปแก้ไขจนไฟติดแต่พบว่าภายในถ้ำอุณหภูมิร้อนมาก แล้วก็มีร่องรอยการถูกไฟไหม้ก็น่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
อืม โอ้โฮ
ว่าอย่างนั้นนะครับ
ขนาดไม่ค่อยมีเชื้อเพลิงนะ
เออเอาฟังดูฮะ
ยังไหม้ได้เลย
แล้วก็ อุณหภูมิเนี้ยร้อนนะฮะแล้วก็พอมาสำรวจนะฮะจะเห็นนะครับว่าบริเวณด้านด้านปลายพระบาทนะฮะผนังถ้ำเนี่ยจะมีรอยไหม้ครับรอยเดินสายเนี่ยรอยไหม้ นะฮะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีกระแสไฟครับมานะแล้วก็มามา ตอนแรกเนี่ยจะมีจีวรคลุมอยู่ทั้งองค์พอเกิดประกายไฟจากไฟฟ้าวงจรเนี่ยก็อาจจะเป็นเหตุทำให้ไฟเนี่ยฮะ หล่นมาลุกไหม้ จีวรที่ห่มประกอบกับตรงด้านที่เห็นนะครับมีโต๊ะหมู่บูชา นะซึ่งได้ได้ซื้อญาติธรรมได้ซื้อถวายกันเมื่อหลายปีก่อนก็เป็นเหตุครับทำให้จีวรเนี่ยอาจจะหลุดนะครับเปลวเปลวไฟเนี่ยหลุดลงมาทำให้โต๊ะหมู่เนี่ยฮะ เป็นแค่เพียงเศษซาก นะครับตรงนี้ก็ ส่วนตัวคิดว่าไม่ไม่ได้มีเป็นเรื่องของของมนุษย์หรือของใครเป็นคนทำนะเชื่อว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุก็คือเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจรครับ
อื
อ๋อมีจีวรคลุมอยู่อืมเป็น่ผ้า
ม ครับ ก็ห มองค์พระไว้ไงแต่ว่าถูกไฟไหม้ไป
อ๋อ อ๋อ
ไปแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
ในภาพที่เห็นนี่คือได้มีการทำความสะอาดไปแล้วนะครับ
ค่ะ